สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่กับเพื่อนลาตี พากันมาตลาดมาซื้อแนวเมือเฮ็ดกินให้ช้างเนาะพี่น้อง โดยกะไปกันเລີຍ ย่างตามหลังเพิ่น มาสวยๆ แหน่ 10 โมงแล้วมื้อนี้ สบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> ไป อันนี้
มาซื้ออันเครื่องแกงหน่อไม้เนาะ
บ่ให้ข้อยถือให้บ่
ถือให้ได้บ่
ได้ มาซื้อเครื่องใส่แกงหน่อ
แม่นละผักขะแยงเนาะ
แม่น ชะอม <laughs> ชะอมกับผักขะแยะ ผักขะแยะเด้ เพิ่นเอิ้นว่าแนวใดซะ
<laughs>
ซื้อน้ำยานางนำเนาะ แม่น
เพราะว่าใบแหลมแลนนะ
เอาแบบสำเร็จรูป
เห็ดก็งามๆ เนาะ
แม่น เห็ดเข็ม
ก็เห็ดอันนี้ก็ค่ะ เอิ้นว่าเห็ดขาวนะ เอามาเบิ่งกัน แม่น ตัดตอนนี้หน่อย ใส่เห็ดออกมา
<laughs> เออ สีงามเนาะ <laughs> ซื้อมาใส่แกงหน่อไม้เนาะ กระดูก มื้อนี้เพื่อนลาตีเพิ่นกะสิแกงหน่อไม้
แกงแต่หนึ่งพอดีแซ่บ
ได้แล้ว เบิดละบ่บัดนี้
ไปหาซื้อน้ำไป
ไป ซื้อแป๊บเดียวเนาะ เครื่องใส่แกงหน่อไม้
เจ้าของหน่อไม้กันแล้ว
<laughs> กะปูแดง
ขายละ 10,000.
โอ้
เออ ขีด 10,000.
กะปูแดง แซ่บเด้ ใส่แกงหน่อไม้นะ
เอาเท่าใดก็ได้บ่ เอา 20,000 ได้สามโตสี่โตก็เอา แกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้ แม่น มันมีกลิ่นของมันอยู่แล้วเนาะ มันหอม
แม่น
ใส่อันนี้แล้วก็ใส่กระดูกหมูก็ได้เนาะ ก็แซ่บเนาะ รวมกัน เอา 30 ก็ได้
เอา
กะปูแดงคัก
แม่น มีโตใหญ่
มีเลยเนาะ มาแต่บ้านใด
นากุดจาน
เออ แถวบ้านนี้มีขายเลย แถวนั้นมีเลยเนาะ
แม่น มี
เดี๋ยวนี้นะ หลายเติบเนาะ
ไปละบาดนี้ ไปซื้อน้ำก่อนบาดนี้เนาะ
โดย บ่นอนกินบ่ อันนั้นเพิ่นก็สิกินบ่ หรือว่าสิกินน้ำเลย
อันใดก็ได้
เอากาแฟนมนั่น เอากาแฟนม พวกข้าวหาบ่ เอาสักโล แม่ขาวคำ บ่กิน มีแต่ซื้อน้ำก้อนหยังให้เพิ่นน่ะ น้ำเย็นหั้นน่ะ เพราะว่าเพิ่นกินหวาน เอาสามถุง
สามถุง อันสามถุง ทางตัวสั่งนี่บ่
เออ ปนเบิดเลย
ปนเบิดเลย อันสองถุงน่ะจะสิเอาเมือเฮือนบ่
อันเอาเมือเบิดเลย หาดฝากมาเลย
แยกน้ำก้อนเลยเป็นหยัง
บ่ บ่แถว บ่แยกก็ได้ บ่ได้ไกลปานใด
บ่ เออ ยาย
เพราะว่าบ่อยากให้แก่ใส่เนาะ ไปงานอะไรแก่ใส่ ได้แล้ว
มาซื้อน้ำก่อน
ปูแดง แล้วก็มีอันนั้นพร้อม แกงใส่หน่อไม้เนาะ คือสิแซ่บคัก
แม่น
เพราะว่าทางบ้านเฮาน่ะบ่มีได แต่เก่าแม่เฒ่าเพิ่นว่าว่ามีอยู่ แต่ว่าเพื่อสิได้นะ เกือบครึ่งชั่วโมง มันขุดยากพี่น้อง เพิ่นขายแพงก็บ่แปลก
อยู่เลิกอีกได้
แม่น แต่ว่าหลายเนาะ
แม่น
30,000
20 ติ
ฮะ
20 แล้วว่าเพิ่นซื้อ 30 บ่ เออ
แต่ว่าถ้า 20,000 น่ะคือสิได้สามสี่โต อันนี้ก็ให้พามีเพิ่นเอาเงินมาแล้วก็เหลือเฮาก็เลยแบ่งซื้อนำ เพราะว่าอยากให้เพิ่นได้กินแนวแซ่บๆ มีกระดูกหมูนำเนาะ รวมใส่กันก็คือสิเข้ากันดีอยู่ แต่ว่ายอดอันฟักทองนะ เฮาสิไปเอาอยู่ทางอันดินเพิ่นพู้นแหละ แม่ตู้คำมีเนาะ
แม่น มีบักงาม
มันแคมป่าพี่น้อง เจ้าของดินเพิ่นว่าว่ามันขึ้นเอง เฮาก็เลยสิไปเก็บเอา เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง
ถามเพิ่นแล้ว
เจ้าของดินก็แบบใจดีหั้นนะ เอาเพชรก็ไปเอาอยู่ดินเพิ่น
แม่น
เอาโลดนั่นว่ะ เฮาก็กล้าเอาเนาะ ถ้าว่าเพิ่นบ่ให้ก็บ่กล้าเอา
เอาเพิ่นเว้าแล้วว่าเอาโลดนะ เฮาก็เอา
ก็เลยเอา พอได้กินจ้า
กะแลมเอะ กะแลมหลอด
กะแลมอันนี้แซ่บเลย ไอติมเพิ่นว่าเนาะ
เออ
แต่บ้านเฮาเอิ้นกะแลม
แม่นแล้ว ไอติม
ไอติม
ยืนถ่าน้ำก่อน
กระทง คนนอนกินบ่หรือสดเลย
ได้แล้วบาดนี้
<laughs>
ได้แล้ว
ลูกเดียวหรือสอง ลูกเดียว ลูกเดียวเนาะ 45 กับ 35 เป็น 75 75 ทอน 25
มันได้สุดท้าย
ขนมอันนี้นะ
ขายค่ะนะ แถวเฮือนเฮาก็มีอยู่แต่มันหวาน
ตัวไหนเจ๊
แม่น
29 ตื่มอีก 4,000
เพราะว่าแบบหวานหลายก็บ่ดีเนาะ ต้องกินแบบพอดีพอดี
กินแบบพอดี
หวานหลายก็เวลาลงไปกินมาลง
เพิ่นถือได้บ่ บ่หนักบ่
ได้ เอาจ่ายเงินเพิ่นมาเรียบร้อย
ขอบใจจ้า 75 ทอน 25 ขอบใจ
จ้า
จ้า
ไปบาดนี้
หนักมากเลย มาทางพี่ก็ได้
ລົດທາງພຸ້ນ. <laughs>
ໂອ້ຍ ຢາກຫົວ.
ມາ ຮອດລົດແລ້ວ.
ຍັງຄືວ່າຊື້ຂະໜົມມາ ຄືມາຊື້ຂະໜົມຊ່ອຍແມ່ໄວນະ ແມ່ໄວ 10
ເອົາອັນນີ້ໄວ້
ເພິ່ນໃຫ້ຊື້ຂະໜົມຊ່ອຍເນາະ.
ມາໃສ່ນີ້ເນາະ ຖືເອົາເດີ ນ້ຳນີ້ໃຫ້ເພິ່ນຖື.
ໂອເຄ.
ເພາະວ່າມັນໜັກເລີຍ ໃຫ້ເພິ່ນຖື ຈະໄດ້ເບົາເລີຍ ໃຫ້ເພິ່ນ
ຈະໄດ້ເບົາໆ ເລີຍໃສ່ກະຕ່າເນາະ.
ເອົາປະໄວ້ລຸ່ມນີ້ກ່ອນກໍໄດ້.
ເອົານ້ຳກ່ອນ.
ເອົາອັນນັ້ນກ່ອນ ເອົາກິນ ກິນກ່ອນ.
ອັນປົນກັນກໍໄດ້.
ເອົາປົນກັນເນາະ.
20 ພັນເນາະ. ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ເງິນກັບລູກສາວ ເຫັນໜ້າເຫັນຕາ.
ເອົາໄປກິນນຳກັນຫຼາຍຄົນເນາະ.
ເອີ.
20 ພັນກໍໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ເອີ ໄດ້ຫຼາຍໄດ້ລູກ ແມ່ເຫັນເຈົ້າອັນນັ້ນ.
ຂອບໃຈ.
ແຖມໃຫ້ນຳບໍ່ລະ?
ລອງກິນເລີຍ.
ຊິມເບິ່ງດູຫະ.
ແຊບແລ້ວຂອງແມ່ນີ້ ຄົນບໍ່ໄດ້ກິນນະ ໄຫ້ຮ້ອງທ້ອງແຕກ.
ໄປບັດນີ້ ອອກທາງນີ້ເລີຍບໍ່? ແຄ່ກໍໃຫ້ນົມ <laughs> ເອົາຫົວເຂົ້າໄປ. ຕອນນີ້ກໍອອກມາແຕ່ຕະຫຼາດແລ້ວ ກຳລັງເມືອເນາະ ກຳລັງໄປດິນແມ່ເຖົ້າ.
ໃຫ້ຄົນຫຼໍ່ໄປໃສວະ ທາງໜ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົ້າ ເຂົາເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້ຄືລົດຫຼາຍ?
ແມ່ນນະ ຈອດທີ່ນັ້ນບໍ່ ຈອດແຖວເມຊອນເພິ່ນເດ້.
ເອີ ເບກໄວ້ເນາະ ເພື່ອຄວາມປອດໄພ ເພື່ອຄວາມປອດໄພ. ເຊໂນ ໄປເຊໂນ. ຊິມີແຕ່ສຽງລົມເດີບາດນີ້. ຄວັນເນາະ ເດ້ລົດທາງໜ້ານະ ລົດໂດຍສານເນາະ ຈະເປັນແນວໃດຄືຄວັນແທ້ ແຫວເລີຍ <laughs> ທໍ່ໄຟໄໝ້ວ່າຊະ. ອາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນຍາມເຊົ້າມັນຍັງບົດຢູ່ເນາະ ຍັງບໍ່ແດດ. ສ່ຳນີ້ນະພໍດີເຮັດວຽກນະ. ລົມຊິພັດໄປໝົດແລ້ວ. ຕອນນີ້ກໍຊິຮອດແລ້ວ ແວ່ເຕົາຖ່ານ ວ່າໄປຊວນອ້າຍຕຸນມາເນາະ ແຕ່ວ່າອ້າຍຕຸນເພິ່ນມາແລ້ວ ເພິ່ນມາກັບອ້າຍພາມີ ໄປນາສວຍໆພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເຂົ້າມາເພິ່ນວ່າ.
ຄືຄົນອັນນັ້ນຄ່ອຍໆເນາະ.
ແມ່ນ ຄືຫຍິບໆມາເນາະ. ຝົນນີ້ຄືຊິຕົກຄູ່ມື້ແທ້.
มาแล้วก็เห็นแม่เฒ่าเพิ่นก็ยา เออแปลกปอกแล้วเหรอบ่สบายดีแม่เฒ่า สบายดีเด้อไอ้ตุ่นเด้อ เป็นอะไรบ่สบายใครแน่ล่ะบ่ มื้อนี้มานำกันแหละมื้อนี้เนาะ ดีแหละมาพี่แหละมานำแม่เฒ่าพี่แหละ เพิ่นเห็นไวเนาะดิ กินกับเพนม แม่เฒ่ามาล้างถ้วยเนาะไอ้ตุ่นมันก็มานำ <laughs> ล้างถ้วยแม่เฒ่าบ่ มื้อนี้บ่ได้ขับรถมาบ่มื้อนี้ มานำใหม่พามีเนาะบ่ได้ขับรถมา มื้ออื่นก่อนแม่เฒ่าเอ้ยเฮาสิเอาหัวสิงไข่มาให้เจ้านะ มาแล้วก็ปลูก ไปเอาหยัง เออ คือว่าล้างแล้วมื้อวานนี้ยังบ่เบิดบ่ มื้อวานนี้ล้างเลยได้ ล้างเบิดเลยได้มื้อวานนี้นะ ถ้วยกินเมี่ยง หาก็มาแต่ตลาดซื้อเครื่องมาใส่แกงหน่อไม้ มีกระปูแดงอีกได้ในตลาดก็ได้ แกงใส่หน่อไม้นี่คือสิแซ่บ เฮาเลยคิดว่ามื้อนี้อัน ให้อาทงเพิ่นมาแก้พื้นให้ซะดอก ช่วงท้ายมื้อนี้เพิ่นไปตัดโพด ถมถ่านพ่อเฒ่าบ่จักมื้อนี้นะ เอาบ่ได้ถมบ่
ตัดเจออีรถหนึ่งก้อน
เออ คิดว่ามาแก่เอาพื้นอยู่พี่ซะดอก โดย แม่เฮากระทมมื้อนี้แหละถ่านกะ แม่น
นี่ละได้มาแล้วก็ได้มาใส่
กำลังต้มหน่อไม้ อ้าวหน่อไม้สังไพร มื้อนี้คือสิแซ่บแกงใส่ กระปูแดงแล้วก็กระดูกหมูเนาะ เครื่องใส่ มีสะอม <laughs> อันนั้นผักทองเนาะยอดผักทอง หนึ่งมื้อกินแม่ไม่เท่า มันอยู่บัดนี้นะ เฮาบ่มักกินบันได หมากหยังก็ หมากอื้อซื้อฟักทอง
มาฮอดแล้วกิน
ไอ้ตุนได้ซะมักกินอยู่บ่
กิน
กินนะแม่นี่
มากิน
เด้น้ำตาลก็มี กินเลยแหละ บ่ยาก <laughs> แกงหน่อไม้ก็หากะมาเขาเบื่อเนาะ จักหน่อยจั่งแกง พอดีกินตอนเที่ยง
เอาเดี๋ยวพอดีละ
กินหยังแม่เฒ่านี่
กินกับปู ไป
กินกับปู <laughs> กินกับข้าวบ่ มื้อเช้านี่ย่างมาคือเก่าบ่ หรือแนวใด
มาคือเก่า
เออย่างมาแต่เช้าคือเก่าเนาะ
เดี๋ยวทางมาจะสายได้เช้านี่
เออ บ่ถ้าเฮาก็อย่า เฮาบ่มีรถมาหาเจ้า แดงตัวใหญ่ๆ ป้าผู้ ตัวแม่ได้นี่
ตัวผู้
ฮะ นี่เด้มีอองนี่
อองก็ตัวผู้
มีอันนี้มันนี่ได้นี่
ที่เดียวตัวแม่
ตัวแม่นะเฮาว่า เออ นี่เนาะ ตัวนี้เนาะ <laughs> เฮาเบิ่งผิดนี่
อันนี้นี่ตัวแม่
เออ
มันก็เต็มมันใหญ่
เออ ตัวแม่แล้วก็เตียวใหญ่ เฮาเลยคิดว่าตัวนี้ ตัวอันผู้นะสะดอก เออ เฮาเบิ่งผิดเองซะ
ตัวผู้แหละ
แม่เฒ่าเว้าถูกแล้ว
กินพอแห้ง
กินอีกเฮ้ย
ยังอุ่นอยู่เลย
กินอีก นี่กองฟืนแม่เฒ่าเนาะ ยังบ่ได้มาเอา คิดว่าเพิ่นสิมาเอามื้อนี้ คิดว่าเพิ่นสิมาแก่มื้อนี้ซะดอก ผู้เพิ่นมาส่งเครื่องแล้วบัดนี้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาพี่ๆ เท่านี้ก่อนเด้อ ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา จากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี